ใบต่อมาใบที่52ใบที่52ใบที่52ชั่งใจนะ เห็นได้ว่าใบ ใจเนี่ยจะหนักกว่าเงิน มีความรู้สึก อิ่มเอมใจ รู้สึกมีความสุขรู้สึกมีความภาคภูมิใจในตัวเองนะ เป็นคนที่เงินเนี่ยค่อนข้างจะซื้อได้ยากหรืออาจจะซื้อไม่ได้เลยก็ได้ บางทีอาจจะสงสัย นะอีกครึ่งหน้าจะเป็นอย่างไรนะเมื่อเปิดมาเงินบังอยู่เนี่ยทำนองนี้เป็นคนที่มีจิตใจค่อนข้างที่จะหนักแน่นนะ เขาเรียกว่ามี อุดมการณ์ เมื่อคิดหรือตัดสินใจเรื่องใดไปแล้วเนี่ยมักจะ ไม่เปลี่ยนแปลงได้ง่าย มักจะไม่เปลี่ยนแปลงง่ายๆหรอกมักจะเป็น คนที่มีปรัชญาชีวิตมีการยึดถือถือมั่น ซึ่งเงินน่ะมันซื้อไม่สามารถจะซื้อได้หรือ มีเงินมากมายอยู่แล้วจึงไม่ได้สนใจเงินอีกละนะเพราะว่า ไม่ชอบเปิดเผยตัวตนนะไม่ชอบทำตัวเด่น หรืออาจจะมองในแง่หนึ่ง เห็นด้วยความที่ว่า เห็นหน้า เพียงแค่ครึ่งเดียวก็แสดงว่าเราไม่ได้รู้จักเธอทั้งหมดหรอก รู้จัก เพียงแค่บางส่วนที่เธอแสดงให้เห็นหรือว่าส่วนที่เรามองเห็นเธอเท่านั้นนะ ส่วนที่ถูกปิดบังนั้นนะถูกเงินปิดอยู่เนี่ย ก็หมายความว่าเงินอาจจะซื้อเธอได้เพียงภาพที่เรา มองเห็นแต่เบื้องลึกของจิตใจและเงินมากแค่ไหนก็ซื้อไม่ได้ ยังไงยังไงใบนี้ก็ยังหมายถึงว่าใจดวงนี้หนักกว่าเงินเงินซื้อไม่ได้ ส่วนความหมายขยายถ้าอ่านแล้วยังไม่เข้าใจก็ พอเราลองฟังละก็ยังงงๆอยู่ บางทีมันก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะหรอก ก็พูดถึงเรื่องแค่ว่า เงินอะซื้อยาก ใจหนักกว่าเงินก็คือมีใจอะใจเป็นหลักเลยใช้ใจล้วนๆใจซื้อใจล้วนๆ จะมาเงินซื้อใจนี่ก็คงจะเป็นไปได้ยากหน่อย การงานก็ บริษัทที่มีเงินเยอะกับบริษัทที่ทำแล้วสบายใจแน่นอนก็ต้องเลือกบริษัทที่ทำแล้วรู้สึกสบายใจมากกว่าอยู่แล้ว เรื่องของความรักเรื่องของบ้านรถก็จะเลือกจากอารมณ์ความรู้สึกความถูกใจเป็นหลัก รถแพงกับรถที่ชอบก็คงเลือกรถที่ชอบ เรื่องแฟนคนที่คุณรัก ถูกใจ กับคนที่เขารวยเนี่ยอาจจะเลือกคนที่ถูกใจมากกว่า ดังนั้นไพ่ใบนี้มันหมายถึงคนที่ ทำตามใจ ทำตามอารมณ์ทำตามความรักความชอบของตัวเองหรือ จงทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และเดี๋ยวก็จะรุ่งเรืองเองนะครับในทำนองนี้